สวัสดีครับผม Hnumtongdang แรงแร่เตือนครับวันนี้ Hnumtongdang มาอยู่ที่หาดไม้ขาวภูเก็ตครับผมนี่ เดี๋ยววันนี้เราจะมารอดูเครื่องบินขึ้นลง ตามที่เป็นข่าวแล้วก็รีวิวกันสวยๆครับผม ที่หาด นี่ ข้างหลัง ข้างหลังเขียนไว้เรามาถึงแล้วหาดไม้ขาวนี่เลยครับผม นี่บรรยากาศก็นักท่องเที่ยวเยอะแยะเลยครับผมแล้วก็มี พี่ๆสามล้อ มากมายเลยครับผม คิดบริการก็ไม่แพงครับผมเมื่อกี้มากันสี่คนเต็มรถเอียดเอียด แปดสิบบาทเองครับผมเท่ากับคนละยี่สิบบาท นี่คือบรรยากาศเลยครับผมเป็นยังไงบ้าง หลับมาตลอดทาง <laughs> นี่ ก็พาน้องสาวเคนซ่ามาถ่ายกับเครื่องบินครับผม เอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้าง
ยังไม่เป็นไง ยังไม่เห็นเครื่องบินเลยเพิ่งมาถึง
ขี่สามล้อมาเป็นไงบ้างเมื่อกี้
สนุกค่ะ
นี่เลยครับผมบรรยากาศ
เด้งดึงเด้งดึง
เราก็ต้องไปจอดรถกันที่จอดรถแล้วก็เข้ามาประมาณ
หาดสีฟ้าเลยน้ำสีฟ้าคราม
อืม ดีครับผม เราก็จะรอ
บรรยากาศสวยงาม
ดูเครื่องบินกัน
มีเด็กคนใส่บิกินี่
ครับบริเวณหน้านี้เลยครับผม ดูฝรั่ง ฝรั่งบ้างคนไทยบ้าง
อยากใส่บิกินี่
อยากครับ
บิกินี่
นี่คือบรรยากาศกำลังโรควยครับผม โรควยเดี๋ยวเครื่องบินมามันจะสวยพอดีเลยตรงนี้ครับผม ด้านซ้ายก็จะเป็นขอบสนามบิน เห็นไหม เดี๋ยวซูมเข้าไปหน่อย ด้านซ้ายครับผมจะเป็นเขตของสนามบิน แล้วก็ ด้านขวาจะเป็นชายหาด นี่ นี่เห็นไหม <laughs> เราพาพี่มังกรมาด้วย เรามาดูเครื่องบินกัน เดี๋ยวเราจะรอลุ้นกัน ก็ใครที่มาภูเก็ตก็ อย่าลืมกด จี พี เอส มาเลยครับผมหาดไม้ขาว และก็มันจะพามาที่ตรงนี้เลย แล้วก็ เข้ามาทางไม้ขาวซอยเจ็ด มันก็จะมี ที่จอดรถไว้เยอะแยะเลยครับผมแล้วก็มีพี่ๆสามล้อ รอรับอยู่ ไม่แพง เราก็ใช้บริการได้ทั้งเข้าทั้งออก ขึ้นแล้วครับผม เอาขึ้นไปแล้วหนึ่งลำต้องเราต้องรอตอนตอนก็ลงครับผม นี่ตอนนี้ขึ้นมันจะขึ้นผ่าหัวเราไป เอาหลวง ห้าไม่พบ <laughs> ครับผม <laughs> การรอคอยครับผม การรอคอยเรารอคอยที่จะถ่ายเครื่องบิน มุมช่วยช่วยเลยพี่น้อง นั่นเลย จะต้องมายืนรอตาเด็ดนะฮะโอ้มาต้านไว้เด็ดรอหมดดีเว้ย โนโนโน นี่เลยครับผมเดี๋ยว มันจะขึ้นมุมตรงนี้เลย ขึ้นมุมตรงนี้เราก็เลยต้องมาถ่ายมุมนี้ แล้วก็ด้านหลัง เห็นไหมทะเลสวยงามมากครับผมภูเก็ต สุดยอด นี่ถึงเวลา เดินทางกลับกันแล้วครับผม ได้ดูกันหลายลำแล้วครับผม เป็นไงบ้าง
สนุกค่ะ เห็นเครื่องบินลำใหญ่ๆ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราก็ไปกับพี่พี่ สามล้อกันแล้วครับผม
ไป
ล้อเบน
ตอนเช้านี่ก่อนเก้าโมงไม่ได้ว่ามันคือ
มันมีแต่ตอนว่าเช้ามืดอ่ะตอนเย็นมันก็มีลงแล้วครับ ตอนก่อนบินมันขึ้นลงตลอดอ่ะ บางทีกลางคืนก็มามาเป็นลง แต่ถ้ามาแล้วตอนเย็นๆมันเนี้ยมันจะมาเปลี่ยนเป็นคืน
อ๋อ
ถ้าอาหารไม่มีลมมันจะเป็นบินลงครับ
แสดงว่าต้องเหลือเวลามาว่าเช้ากับวันเย็น
อันจองโรงแรมนี้ไหมนะ
มันมาเปลี่ยนเอาตีตรงมาว่าได้อะไรเดี๋ยว
อ๋อ
มีสีส้ม แต่เดียวถ้าเราแวะเลยอาร์ ที ซี
ไอโรงแรมนี้เจอโรงแรมอะไรครับพี่
รับเฟสครับ เดี๋ยวมันยังเคลื่อนน้ำอยู่ข้างหน้าครับ
อ๋อแต่มีรถทำอยู่ตรงนั้น